เนื่องจากคนดูถามมาผมก็จะตอบ <coughs> มาดูที่คอมเมนต์แรก ทำไม่ได้อะทำไง สู้ๆกับเสียง แบ็คเล็กหาตรงไหนครับ ซึ่งผมอ่านคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นะครับมีแต่ หาแบ็คเล็กหา haki นะ แล้วก็สุ่มผล สุ่มผลนี่ผมทิ้งผลไม่ได้นะ ไม่รู้ทำไม งั้นก็ฝากแอดมินหน่อยก็แล้วกันเผื่อแอดมินมาดู ช่วยทำปุ่มทิ้งผลให้หน่อย อยากทิ้งผลแล้วก็แจกคนดู ประมาณนี้แหละ ไปดูคลิปนี้กันเลย วิธีหา haki นะครับ แล้วก็ สุ่มผลนะครับ ไปกันเลย ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยครับ วันนี้ผม SALAPAO แอดเกมนะครับวันนี้ก็ มาอยู่กันในเกม Roblox นะก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Two Piece กันเอง แล้วก็เข้า map กันเลย เข้า map ได้ละ โอเค เข้ามาแล้วก็จะบอกเลยนะครับ คือสำหรับจุดแรกนะครับ ก็เป็นเกาะแรกเลย นะครับ เกาะนี้นะครับจะ drop อะไรก็ อย่างที่เห็นนะครับ มุมซ้ายบนนะครับ ผมจะเขียนไว้ drop สมุดนั่นเองนะครับ แล้วมันจะ drop ตรงไหน ที่ผมเห็นนะครับเป็นส่วนมากจะ drop ตรง เดี๋ยวนะ เอาเป็นว่าคุณเกิดอยู่แถวๆนี้ครับ ท่าเรือตรงนี้ ให้คุณนะครับเดินมา จะมีบันไดตรงนี้ จะมีสองกล่องแบบนี้ นี่นะครับ จุดเกิดมันจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้คือจุดแรกนะครับ ที่ควรหาเลย ตรงนี้ก็จะ drop แค่สมุดนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรบ้าง แต่มันจะ drop สมุด โอเค งั้นก็ไปจุดที่สองกันเลยดีกว่า จุดที่สองของเรานะครับ จะเป็นที่เกาะสกายเปียร์นั่นเอง เดี๋ยวสกายเปียร์อยู่ตรงไหนนะ ตรงนี้นะ โอเค ผมลืมบอก ก่อนจะหาแต่ละจุดนะครับ ให้ออนเซิร์ฟถึง 30 นาทีประมาณนั้น แล้วก็จุดที่สองครับ เกาะลอยฟ้า ดรอปสมุดนะครับ แล้วมันจะดรอปตรงไหน ดรอปจุดนี้เลย ใต้ต้นไม้ประมาณนี้ สำหรับคนที่อยากได้ haki นะครับ มันจะเขียนว่า haki book นะครับ โอเค งั้นก็ไปเกาะที่สามกันเลย โอเคนะ สำหรับจุดนี้เป็นจุดที่ผมชอบมากๆ เลย คือมันดรอปผลสั่นสะเทือนนะ ซึ่งมันจะดรอปตรงนี้นะครับ ขึ้นภาพให้ ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ไม่ใช่ผลที่ผมกินนะครับ แต่ว่าให้อีกคนนึง โอเค ไปจุดที่สี่กันเลยดีกว่า โอเค จุดที่ 4ครับจะเป็นเกาะเสาหินนะ วิธีไปเกาะเสาหินนะครับ ให้ดูที่กังหันลมตรงนี้นะครับ ให้มาด้านหน้าของมันนะครับ แล้วก็แกปโปะไปเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะเจอเองนะ นี่นะครับ โอเคนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ว่า haki พุ่งหรือว่าเดินชมจันทร์กดตรงไหนนะครับ นี่เลยนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าต้องซื้อแบ็คเล็กหรือว่า ต้องหา haki หรือเปล่า น่าจะต้องหา จุดที่ 4ก็คือ drop โยรุนะครับ คือ จุดนี้คือผมชอบมากๆมันไม่ได้ drop สมุดหรือว่า อะไรนะ มัน drop เป็นแบบนี้ นี่ ลูกสีเขียวแบบนี้นะ ถ้าคุณเห็นแบบนี้ครับรีบเก็บเลยนะ คุณจะได้โยรุแบบนี้มา และ เสียงรถใครเนี่ย โอเค ไปจุดที่ 5 กันเลยนะ อีกอย่างนะครับ ผมจะมาบอกทุกจุดเลยนะ เกาะคิงนะครับจะเป็นจุดที่ขาย ผลไม้ปีศาจด้วยรูบี้นะครับ ส่วนเกาะลอยฟ้าจะขายแบ็คเลกและก็ ผลสายฟ้านะครับ ส่วนเกาะนี้จุดที่ 5 จะ drop ผลสั่นและก็สมุดนะ จุดนี้คือผมเจอบ่อยมาก มันจะ drop ตรงนั้นนะ ด้านหน้า มันจะ drop ตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดู อยู่ไหนนะ โอเค นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ สำหรับนะคนที่ไม่รู้วิธีสุ่มผลนะให้ ข้ามเกาะลิงตรงนั้นไปนะครับ แล้วก็จะเจอเกาะเล็กๆเกาะหนึ่ง ซึ่ง NPC สุ่มผลจะอยู่ด้านบนนะ มันจะมี2ตัวนะครับ ซึ่งมันจะมี2ตัวนะครับ ก็คือตัวหนึ่งจะ สุ่มผลนะครับแบบธรรมดานะครับ 100,000 ตัวหนึ่งสุ่มแบบรีเจนนะครับ1 ล้าน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมอยากให้ท่านผู้ชมครับ ไปคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้นะครับว่า จะใช้สูตรไหนนะครับในการสุ่มผลนะครับ1 ล้าน ผมนะจะเอามาแค่10สูตรเลยนะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ คนไหนดวงดีก็ดีไป คนไหนแบบเกลือก็นั่นแหละ เกลือ ก็อย่าลืมไปคอมเมนต์กันนะครับใต้คลิป ไป เดี๋ยว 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 อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ยังไม่จบคลิปนะครับ จะมาแจกสูตรนะครับ ที่ผมได้ผลโมจิสี่รอบ ให้วน NPC ตัวนี้นะครับ ห้ารอบ แล้วก็คนที่มีดาบนะครับ ใช้สกิลดาบห้าครั้ง สกิลไหนก็ได้ แล้วก็มาสุ่มผลนะครับ หนึ่ง สอง สาม เป็นผลที่เอพิก หนึ่ง สอง สาม เป็นผลกำกำนะ อันที่จริงสูตรนี้ผมได้โมจิจริงๆ นะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู รอบนี้ดวงไม่ดีสักเท่าไหร่ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไป